จุ่มใจมั้ยอืมน้ำจุ่มน้ำปลาแดกหอมเลยอืมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม อยู่กับผมบ่าวแอด channel คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่าวแอดสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดตำกุ้งสุกใส่ปลาหมึกครับ อ่าก็สิมีกุ้งลวกแล้วก็ปลาหมึกลวกครับวัตถุดิบก็สิมีมะเขือเทศบักนาวเด้อพี่น้องพริกแห้งกับพริกดิบใส่กันน้ำมะขามเปียกบ่ได้ไปเก็บบักกอกเอานี่ก็สิมีกระเทียมแล้วก็สิผักไก่เขาเรียกผักหยังเว้ยผักผักเอาผักผักกรอบนี่แหละครับสลัด ที่เขาปลูกอยู่ในน้ำไม่ได้ปลูกในดิน อ่ะมาพี่น้องมาเดี๋ยวไปติดตามเอาถุงมือหน่อยถุงมือ <laughs> มาใส่ใส่ขังเดียวใส่ขังเลยโอ้ยนิ้วใหญ่นิ้วน้อย <laughs> เอาเอาเอาพริกใส่ก่อนเด้อพี่น้องเนาะพริกจีดจาดหน่อยจะน้อยใส่หมดเลยว่าเอาเลยเอาใส่หมดเลยเผ็ดเลยกระเทียมนะครับมาเอาเอาเดี๋ยวก่อนใส่นี่เข้าไปจักหน่อยครับมันจังบ่ใส่หลายเสียบหลายใส่หน่อยเสียบน้อยนี่เสียบหลายโอ้พริกพริกกินหอมมีห้วยหอมกระเทียมเอาเอาแดกซะนี่แหละครับ ต่อไปก็มะเขือเทศครับไปพี่น้องแซ่บ เทียบสามไง ขวนเบ้า นาวครับ นาวสุก น้ำดีดิ นาวเจ้าของ บ่อยที่บ่ใส่เปียกนะครับเอาแต่น้ำใส่ คือเอาสามสี่สักหน่อย ผสมพอดี ผสมแห้ง บ่แซ่บ นี่ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ แช่ไว้แล้ว คนๆจักหน่อย ใส่สี่ช้อนครับ บ่พอใส่อีก น้ำปลาแดก บ่ได้บ่ได้ตวงนะครับใส่ไปเลยมักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย แซ่บคือเก่าครับ ต่อไปก็เป็นน้ำปลา อืม ลงไปพี่น้อง เนาะเร่งเร่งก่อน โอ้ยบ่ได้เอาไปปลาจะไปเอากอกก็บ่ได้ไปเอาพี่น้องเอ้ยฝนตก ยิ่งตกแปลกแปลกอยู่ นี่ถึงว่าสมัยซิมก่อน อืม แซ่บครับ คนๆแล้วก็ซิมมึง อืม จี๊ดจัด แบบขอเติมอีกจักหน่อยนะครับเนี่ย เอานัวๆไปเลยหอมมีห้วยน้ำปลาแดก ช่วงไหม เอาชิมอีกทีนึงอืมนี่แม่นสุดยอดแซ่บครับวันนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่กุ้งกุ้งกับปลาหมึกกุ้งสะดุ้งปลาหมึกลวกใส่ลงไปเอาโคเล่ครับเนี่ยอืมสีสันนะแบบจัดจ้านเลยครับแซ่บชิมกุ้งกันหน่อยครับอืมมาเลยน้องทอดหัวกุ้งมากินกับพร้อมคนอีกหน่อยครับคนอีกหน่อยคนอีกหน่อยนี่พี่น้องเว้ยโอ้เดี๋ยวเอาเด้อน้ำแดงไว้เยี่ยมๆโอ้โอ้เอามามาพี่น้องมามามาพี่น้องมาบานตำกุ้งสุกใส่ปลาหมึกครับเอาอืมอืมอืมแซ่บครับพี่น้องอืมน้ำไหลมาก่อนอยู่ข้างหลังหมด จุ่มใส่มั้ย อืมน้ำจุ่มน้ำปลาแดกหอมเลย อืม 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 หัวกุ้ง ทอดหัวกุ้ง อืมกรอบ ผักพวกนี้ไม่ได้ปลูก ปลูกในน้ำครับ ไม่ใช่ดิน ปลูกข้างน้ำ อืม ครับ ปลาหมึก แซ่บ ปุ่น เอาไปอย่างง่ายๆครับ อืม อืม ครับ อืม น้ำกรุบกรุบ สุดยอดครับ อืม เอาบาทสามนะ โอ้โอ้สองสองพ่อพี่น้องสอง สุดท้ายก็ อาจจะว่าบ่อยากกินบ่หมดบ่แม่นได้อพี่น้องเด้อบ่อยากสิไปกินอยู่ทางนอกเนาะ เพราะว่า แม่บ้านมันก็สิกินนำอยู่ เอา บ่อยากก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอดเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายครับ คลิปนี้บ่าวแอดเอาตำกุ้งสะดุ้ง ลวกปลาหมึก กินกับ ไอ้ผักกรอบปลูก บ่ได้ใส่ดินนะครับปลูกเทิงน้ำ แล้วก็กินกับขนมจีน แซ่บๆเผ็ดๆจัดจ้าน มาฝากพี่ฝากน้อง ก็ สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อน <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ แบรนด์ด้วยครับเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ